หนองสำโรง นะครับเขา อันนี้ก็ไม่รู้จัก คนไม่รู้จักแต่ผมไปเรียนกับอาจารย์วัชรินทร์มาการใช้ financial planner การค้นหาเป้าหมายทางการเงินลูกค้า นะครับคือเราไปคุยเขาเราเปิดใจคุยกันเรื่องงานของเขาเรื่องหน้าที่การงานเขาชมเขาชอบเขาแล้วก็ให้เขาชอบตัวเราให้ได้พอเขาชอบตัวเราเขาอยากจะคุยกับเราเขายิ้มได้โอเคแล้วก็คุย ก็จะแนะนำไปลักษณะว่าวันนี้ผมมาไม่ได้มาในฐานะตัวแทนประกันชีวิตไม่ได้มาขายประกัน ผมไปอบรมการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินมานะครับวันนี้หน้าที่ผมคือมาขออนุญาตทำแบบสอบถามเพื่อค้นหาเป้าหมายทางการเงินของพี่ นะครับ ว่าแต่ละเป้าหมายการเงินของพี่เป็นยังไงบ้าง เราก็จะใช้ลักษณะในแบบสอบถามนะครับ ทีนี้เราก็ไปเรียน ที่ผมไปเรียน M1 M2 แล้วก็เรียนกับทางผู้จัดการมาเรียนเครื่องการใช้เครื่องคิดเลขทางการเงิน Financial Calculator นะครับ ตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องการคำนวณเรื่องเงินเฟ้อ ถามว่าเรื่องเงินเฟ้อเราจำเป็นเราก็ต้องรู้นะครับเพราะว่าเราจะได้เอาไปคุยกับลูกค้าได้ ต้องยกตัวอย่างเขียนไทม์ไลน์ ให้ลูกค้าฟังอย่างเช่นผมก็เริ่มสัมภาษณ์แต่ละเป้าหมายทุนการศึกษาเขาว่าอย่างเช่นลูกเขาอายุตอนนี้อายุ6 ขวบเงินที่ใช้เรียนปริญญาตรีนะปัจจุบันเงินปีละ120,000อีกอนาคตตอนเขาอายุ18 ปีเนี่ยเงิน120,000มันก็ไม่ใช่เงิน120,000ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีเรื่องเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็เขียนเรื่องสูตรก๋วยเตี๋ยวที่พี่การสอนผมให้เขาดูว่า ปัจจุบันเนี่ยก๋วยเตี๋ยวที่เรากินอยู่40 บาทใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ย้อนไปอีก20 ปีให้เขาเห็นว่าก๋วยเตี๋ยว40 บาทวันนี้แต่ก่อนมันก๋วยเตี๋ยวชามละ16 บาทนั่นหมายความว่าเงินที่พี่เก็บไว้แต่ก่อน16 บาทเนี่ย มันเอามากินก๋วยเตี๋ยววันนี้ไม่ได้แล้ว แสดงว่าเงินค่าเงินพี่มันลดลง แล้วอีก20 ปีข้างหน้าเงิน40 บาทมันก็จะกลายเป็นเงิน ประมาณ106 บาทอย่างเงี้ยเขาเห็นภาพ ทีนี้เราก็ต้องเอามาโยงกับเป้าหมายทุนการศึกษาของลูกเขาแล้วว่าปัจจุบันเขาใช้เงิน120,000สมมติปริญญาตรี อีก จนลูกเขาอายุ18 ปีเงิน120,000เนี่ยมันก็จะไม่ใช่เงิน120,000มันเป็นเงิน200,000ถึง300,000ละคำนวณ4 ปีกว่าลูกเขาจะเรียนจบปริญญาตรีเขาใช้เงินเป็นล้าน ถามว่าเงินเป็นล้านหนึ่งตอนนี้พี่เตรียมไว้ยังไงบ้าง เตรียมไว้เท่าไหร่เขาก็ยังคิดแล้วครับว่าเขายังไม่ได้เตรียมเลยยังเตรียมไม่พอเลยก็จะคุยเขาฟังว่า เขามีวิธีเตรียมยังไงบ้างหนึ่งคือพี่เก็บเงินล้านหนึ่งฝากไว้ที่แบงก์เลย หรือสองเอาไปฝากที่สะสมทรัพย์ประกันชีวิต ที่เราทำอยู่ผลตอบแทนประมาณนี้ 3% อย่างเงี้ย หรือเอาไปฝากในธนาคารได้เท่านี้ แต่นี้ถามว่าให้เขาเก็บเงินเป็นล้านเอาไว้ในแบงก์เลยถ้าเกิดเห็นไม่คาดคิดขึ้นการันตีได้ว่า เขามีเงินให้ลูกแน่นอนแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้หรอกครับมันก็เลยมีวิธีที่ใช้สินค้าตัว Unit Link ตัวนี้ก็คือตัวไลฟ์อิสระ ซึ่งตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือ ได้ความคุ้มครองที่สูง เหมาะสำหรับคือถ้าจะให้เขาออมเงินปีละเป็นแสนเพื่อที่ตอบโจทย์เป้าหมายการเงินลูกเขาเนี่ย มันคงลำบาก แต่มีวิธีหนึ่งที่การันตีได้ก็คือทำทุนประกันชีวิตตัวเขา ที่วงเงินล้านกว่าอย่างเงี้ย แต่เรามาออมกับตัว Unit Link ตัวไร้อิสระเนี่ย ทุกท่านคิดว่าออมปีละประมาณเท่าไหร่ครับถ้าสมมติว่าทุนประกันชีวิตประมาณล้านกว่า ลองทายเล่นๆดู คิดว่าน่าจะต้องออมเยอะไหมต่อปี ออมถูกมากเลยครับเขา ลูกค้าคุณหมอรายนี้เขาออมเงินแค่ปีละ 14,000 14,000 ต่อปีเขาได้ความคุ้มครองล้านกว่าก็การันตีแล้วอย่างน้อยถ้าเขาเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นเขามีเงินล้านกว่าบาทให้ลูกเขาได้เรียนแล้ว เคสนี้ก็ ถึงขายเขาได้ครับเขาที่มีความรู้หน่อยแล้วเขาก็เห็นสินค้าตัวใหม่โอเคมันได้ทั้งความคุ้มครองได้ทั้งเงินเติบโตเงินเขาโตขึ้นชนะเงินเฟ้อเงินเขาก็มีโอกาสโตเราก็ช่วยลูกค้าบริหารเงินเขาได้ และเคสที่สองก็เป็นเคส ล่าสุดที่ผมไปขายตัว Unit Link UDR เขาเรียกว่าประกันสุขภาพตัวใหม่ นะครับตัวใหม่ก็คือเป็นเบี้ยแบบคงที่เบี้ยไม่เสียทิ้งเบี้ยมีการนำไปลงทุนให้ ลูกค้าก็เห็นความแตกต่างเอ้ยมันมีตัวนี้ด้วยเหรอเอามีครับพี่แต่ว่าเนื่องจากตัว Unit Link ตัวนี้เข้ามาที่ AIA ของเราแค่ 7 ปีแล้วก็ตัวแทนทั้งบริษัทเลยเนี่ยที่สามารถขายสินค้าตัวนี้ได้เนี่ย มีแค่ประมาณ 4,000 คนแล้วในภาคอีสานตัวแทน 20,000 คนสามารถแนะนำสินค้าตัวนี้ได้แค่ประมาณเกือบ200 คนผมหนึ่งในนั้นที่สามารถแนะนำตัวนี้ได้ก็คุยเขาฟังว่า มันแตกต่างอย่างนี้การวางแผนสุขภาพระยะยาวเนี่ยในอนาคต 60 ปีขึ้นเนี่ยเขาเห็นเบี้ยที่มันปรับมาสูงขึ้นแล้วถ้าเขาไม่เป็นอะไรเนี่ยคนมีเงินบางทีเขาคิดว่าบางทีมันเขาก็เสียดายเหมือนกันนะอย่างเงี้ยพอเขาเห็นว่าอ๋อเบี้ยมันคงที่เบี้ยไม่เสียทิ้งแล้ววางแผนเป็นการวางแผนสุขภาพระยะยาวโดยที่ทำให้เขาดูว่าเขาออมเงินแค่ประมาณ20 ครั้งด้วยผลตอบแทนประมาณ 8% ต่อปี แล้วเงินในบัญชี 8% ต่อปีเนี่ยหลังจากปีที่ 11เนี่ยเงินในบัญชีเนี่ยด้วยระบบของ AIA เนี่ยดีมากสามารถถอนเงินในบัญชีมาจ่ายค่าเบี้ยสุขภาพให้เขา ตั้งแต่ปีที่ 11จนเขายาวไปจนถึง 80 แล้วลูกเขามีเงินตอนอายุ 80 เงินเหลือติดในบัญชีอีกประมาณคนละประมาณการประมาณ 20 ถึง 30 ล้าน แล้วเราก็โชว์ระบบ ในเครื่องมือของเราอะครับระบบใน sales tool ของบริษัทเราเนี่ยซึ่งลงทุนพัฒนาตัวนี้มาก ให้เขาดูผลตอบแทนผู้ประมาณการแล้วก็เครื่องมือต่างๆให้เขาเห็น ทีนี้เนื่องจากว่าลูกค้าเคสที่2เนี่ยเป็นลูกค้าที่ผมไม่รู้จัก นะครับแล้วก็ เป็นคนที่เขามีเงินอยู่พอสมควรถามว่า คนไม่รู้จักกันจะให้จ่ายเบี้ยเลยแสนกว่าบาทเนี่ยมันคงลำบากคงเป็นไปไม่ได้ แต่เนื่องจากพอเราโชว์เครื่องมือของบริษัท คุยเรื่องตัวสินค้าตัวนี้เขาเห็นภาพแล้วปุ๊บเนี่ย มันมีทริคตัวหนึ่งที่ผมแต่ก่อนผมไม่เคยใช้ผมก็เลยลองใช้ว่า คุณเปิ้ลครับถ้าคุณเปิ้ลคิดว่าโครงการนี้ดีและมีประโยชน์คุณเปิ้ลสามารถเลือกตัดใจเข้าร่วมโครงการนี้ได้ผ่านช่องทาง3ช่องทางด้วยกันวิธีแรกก็คือคุณเปิ้ลสะดวกจ่ายเป็นเงินสดก็ได้แต่ผมจะออกเป็นใบ pay in ให้คุณเปิ้ลเอาไปชำระที่แบงก์ผมไม่ขออนุญาตแตะเงินคุณเปิ้ลนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวนี้ ตัว Unit Link ตัวนี้เนี่ยตัวแทนไม่สามารถแตะเงินลูกค้าแล้วก็เงินไม่ได้ผ่านสำนักงานเงินผ่านระบบเข้าแบงก์แล้วเข้าบริษัทเลยคุณเปิ้ลสบายใจผมสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับวิธีที่2คุณเปิ้ลสามารถ รูดบัตรเครดิตก็ได้หรือวิธี3จ่ายเป็นเช็คก็ได้ผมก็เอาใบ pay in มาให้เขาดูว่าอ๋อเป็นงี้งี้ให้เขาดูเลยครับว่าเขาสบายใจว่าโอ้เขาไม่เงินไม่ผ่านมือเราถามว่าเขาคงไม่กล้าเอาเงินให้เรา พอเสร็จอย่างนั้นเขาโอเคเขาตัดสินใจโอเคเขาก็ให้คำนวณให้ลูก3คนผมคำนวณให้ลูกทั้ง3คนหมดเลย ทีนี้ก็เสร็จพอเคลียร์โพสต์พาสเสร็จออกไปเสร็จออกไป pay in เสร็จเขาก็ให้เด็ก ที่ร้านอ่ะ เอาเงินใส่ซองให้เด็กเอาไปจ่ายที่แบงก์เดี๋ยวผมก็ไปกับน้องเขาด้วย ก็เสร็จวันนั้นก็ปิดมา3รายก็เคสนี้ก็คือเบี้ย120,000นะครับ
เอาเสียงปรบมือกับชาติชัยครับโอ้